พี่เหวินคะ คิดถึงจังเลย วันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนหนู พี่เหวินไปกับหนูได้ไหมคะ นะคะ พี่เหวินไปกับหนูนะ นะนะนะ
คงไม่ได้อ่ะ พอดีวันนี้เป็นวันเกิดคุณมินเขา พี่ต้องกลับไปฉลองวันเกิดกับเขา
ไหนพี่บอกว่าพี่ไม่ได้รักมันไง
มันก็ใช่ แต่มันเป็นหน้าที่ของพี่ พี่ไม่อยากทำให้คุณมินเขาต้องสงสัย หนูอยากมาทำให้พี่ลำบากใจอีกคนได้ป่ะ จะไปไหนก็ไปไป
ก็ได้ ไม่ไปก็ไม่ไป หนูแค่กลัวว่าถ้าหนูดื่มหนักแล้วเมา จะไม่มีใครไปส่ง แต่ก็ช่างเหอะ เดี๋ยวหนูหาคนแถวนั้นไปส่งก็ได้
นี่มันเลขาคุณเหวินนี่ ฮัลโหลค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะพี่เหวิน พี่ต้องรีบกลับไปหาภรรยาพี่ไม่ใช่เหรอคะ เดี๋ยวเขารอนะ
ไม่อ่ะ ปล่อยให้รออยู่นั่นแหละ น่าเบื่อจะตาย หนูนา
พี่หวนใจเย็นก่อนสิคะ หนูนาว่า พี่หวนไปอาบน้ำก่อนน่าจะดีกว่านะคะ ตัวจะได้หอมหอม แล้วเราค่อยมา
พี่ไม่อาบได้ไหม พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อย่าดื้อสิคะพี่หวน ไม่น่ารักเลยนะ
อ่ะอ่ะ พี่อาบก็ได้ งั้นหนูรอพี่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวหนูรอที่นี่นะคะ
หนูนา พี่พร้อมแล้ว
ฮัลโหล แกต้องการอะไร
พี่เหวินน่ะ เป็นถึงประธานบริษัท มีหน้ามีตาทางสังคม มีชื่อเสียง คนนับถือมากมาย คุณคงไม่อยากให้คลิปเนี้ย หลุดใช่ไหม เพราะมันจะกระทบต่องาน และบริษัทของคุณไง
แล้วยังไง
คุณก็แค่ อยู่เงียบๆ ไม่ต้องมาวุ่นวายฉันกับพี่เหวิน แค่นั้นเอง
ได้
พี่เหวินคะ คืนนี้ พี่เหวินไปค้างคืนกับหนูได้ไหมคะ นะคะ นะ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 
ได้สิ วันนี้พี่ไม่อยากกลับบ้านพอดี
น่ารักที่สุดเลยค่ะ ทำไม คนแถวนี้เขา มองเราแปลกๆก็ไม่รู้ พี่เหวินว่าไหมคะ
นั่นน่ะสิ
ยินดีด้วยนะคะคุณเหวิน
ยินดี หมายความว่าไง
นี่คุณยังไม่รู้อีกเหรอคะ ว่าคุณน่ะเป็นคนดังแล้วนะ โซเชียลเขาแชร์คลิปคุณกันให้สนั่นเลย แต่นี่ เจ้าตัวยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลยเหรอคะ
แชร์คลิป คุณเหวิน ประธานบริษัท แอบเป็นกิ๊กกับเลขา
มันอะไรกันเนี่ย ฝีมือแกใช่ไหม ขอบคุณนะ ที่ส่งคลิปมาให้ฉัน
ส่งคลิป นี่มันหมายความว่าไง
ก็ถามคนของคุณดูสิคะ หนูนา ฉันคิดว่าเธอฉลาดนะ แต่ฉลาดน้อยไปหน่อย เธอคิดว่าฉันจะปกปิดเรื่องระยำของสามีฉัน เพราะว่ากลัวจะเสียชื่อเสียงของบริษัทงั้นเหรอ
คุณมิน ลบคลิปเถอะนะครับ แล้วเรามาเริ่มกันใหม่ คุณจะให้ผมทำอะไร ผมยอมทำให้คุณทุกอย่าง
หุบปาก แกไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรกับฉัน แกทำตัวของแกเองนะ ฉันอยู่ของฉันเฉยๆ ถ้าจะโทษ ก็โทษที่ความมักมากไม่รู้จักพอของแกเอง ฉันจะปลดแกออกจากการเป็นผู้บริหาร และอย่าไปเหยียบบริษัทของฉันอีก ฉันขอตัว
เดี๋ยวก่อนสิมิน มิน